ทดสอบทดสอบ ได้ยินไหมจ๊ะ
มาได้ยิน จะเอาไปเนี่ยอย่างคลิปเนี่ย
ไปกันเถอะครับ แป้นพิมพ์
เสร็จแล้วก็ไป
เอ้า มาเอาที่ตากจานไหมอ่ะ
พวกก็ไปควรนะ
เอาใส่มือเปิ้ล
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โหนี่ตั้งแต่เช้ายังมาแมนเนตตัวเก่าแมนเนตได้กะ ไปฉี่ก่อนนอนอ่ะตัวยังให้ลูกฉี่ก่อนนอนได้ ไปแหละ
ตัว
นี่อย่างไปเลยไปเลยจะไปอู้นะ
แนวนอนแนวนอน
ตอนเนี้ยตัวไปเตอะ รอก่อน ฮะมาละ ไปแล้วเนาะ
โหล
ฮัลโหลแม่
จ้าว่าไง
สิ่งที่เปลี่ยน
มึงอย่าฮ้องเนี่ยอย่าง
โอเคขอโทษ เดี๋ยวกับเปิ้ลหูซื้อแปลกเปิ้ลหนาวเปิ้ลนอนเฮ้ย ไม่ฟ้าลิขิตที่เปิ้ลทำคอนเทนต์เจ๊หงไปด้วยเนี่ย
นี่ไหนกูไปเจ๊หงอะ
เออมึงเป็นเจ๊หง ตัวใช้รถใช้ถนนอ่ะตัวสงบอารมณ์หน่อยตัว
ไอ้หยังให้อย่างล้ำเหลือวะเนี่ย
เจ๊พูดปะเนี่ย
เก็บไปหยัง
เรื่องของกู
ฮะมันไหนอยากอะ
โอเค อันนี้ป่ามันอุกแล้วยุงมันเยอะมันจะเข้ามาในรถตัวเข้าใจก่อน
บ่เข้าใจ
ไหมคนโอคังกินเหล้าอ่ะ
เปิ้นเคยกินแต่มันไม่ได้ทำให้เปิ้นดีขึ้น
เอาก็ตัวกินนอกมา
ยาก เปิ้นก็ล่ำหู
อ่ะ ก็แป๊ะเปิ้นมาเนี่ย กระเป๋าไปไหน
สวัสดีลูกสาวคนสวยนี่ลืมมาตังมาเหรอ
เธอแตมแล้วก็คุณครู
อ๋อเถอะ
กลัวอะไรอ่ะขอบคุณเพื่อนๆนะเดี๋ยววันจันทร์เอาขนมมาแบ่งเพื่อนดีไหม กินข้าวก่อน
ได้ค่ะแม่ แม่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแม่ก็แค่หนูบอกให้ผู้ชมหน่อย
วันนี้ไม่สนุกเลยเพื่อนไม่เล่นด้วย
เมนู ไหนโชว์ไอโม่หน่อยดิ item ของเด็กวัยนี้ วัยเราก็เป็นธรรมก๊อตนะครับวัยนี้ก็เป็น ไอโม่เนาะ อะไร
ฉันจะปิดกล้องแล้ว
อ่ะปิดสิ อ่ะโอเคได้ละตัว ดูซูมใกล้ๆดิ ใครคนนี้ใคร
เอ
โอ้ไม่รู้จักอ่ะ รู้จักแต่คนเนี้ย มัมแซบเวอร์ อย่าง
ปิดตู้ได้ไหมคะ
โอ้กระเตี้ยวกระเตี้ยวมาอยู่เหรอ
ยุงจะเข้า
มีไหนยุง ฝนตกอีเป็นเมืองกับหมดละยุงอ่ะ ของเซเว่น
นะ
พูดเพราะๆเข้าใจไหมที่พูดอ่ะ
อย่างบอก
รีบๆกวาดสิฉันจะเก็บรองเท้า
ก็มาเก็บเลย
ก็มันเปื้อนอยู่อ่ะกวาดให้สะอาด
ก็จะมาเก็บ
ถอยไปหน่อย
จะไปมาซีวิตติดคอนเทนต์นะ
เฮ้ยไว้ตรงไหนอ่ะ
ก็เปิดหูนี่หรอ
ก็เมื่อวานมันไม่ได้ไว้ตรงนี้นี่ไปแน่ไงล่ะมันก็ต้องทำมันอย่างเป็นรูทีนหรือเปล่าเนาะ
ยืดหยุ่นพ่อง
เนี่ย
ตีนบอก เขาจะเข้าบ้าน ก็ซับแล้วสักคำเตอะถ่ายอยู่ฮะนะ ชามี ไปจัดการธุระตัวเอง1ทำการบ้าน2เตรียมกระเป๋า3ตากผ้า4รีดผ้า5อาบน้ำแล้วก็มาเล่นเกมได้
เปิดจะได้เนี่ยโอ้ โอ้ ต้องแหงผู้จ่ายเว้ย ไม่เราหยิบถุงผ้าอันนี้ถุงผ้าเอาถุงไหนก็ได้ใช่ไหม
สุมาเตอเพื่อนมากด เอาได้หมดเลยเพราะเพื่อนซักมาแล้ว
หนึ่งหยดไหม
โอเคจบวีล็อกวันนี้ได้ปง